อ้าว หลายวันแล้วค่ะ ไม่ได้เข้าป่า สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ย ได้มาสูดอากาศนี่ดีคักเด้อจ้า สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้มากับน้องเอนะคะ ป่าเดิมของเรา มาค่ะ คิดถึง คิดถึงเก็บเห็ดมากเลย โอเคค่ะ เจอกันในป่า เดี๋ยวเอาให้คนละอัน เบิ่ง เจอแล้วค่ะ ดอกบักใหญ่ โอ้ย ชื่นใจได้ ได้มาเจอเห็ด มีความสุขได้เข้าป่าอีหลีเด้ มื้อใดเครียดๆ นี่แหละ
ความสุขอยู่ในป่า
มื้อนี้เครียดอีหลีจ้า <laughs> ถุงอันเห็ด โอ้ บ่ได้มาเก็บหลายมื้อแล้วจ้ะ เบิ่ง ดอกใหญ่อยู่จ้ะนี่ เนาะ ก็สิเป็นห่างๆ จักหน่อยนะจ๊ะ เก็บแล้วเราก็จะไป เดี๋ยวสิเฮ็ดลาบแล้วบัดทีนี้ ฝนตกเช้าใหม่ๆ ตัวนี้ ดอกเปียกดำดีคัก ดำดีมากเลยค่ะ มาเก็บเห็ดสบายใจเลยค่ะวันนี้ ดอกใหญ่ ใหญ่ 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 ป่าเขาก็ตัดเนาะ เก็บได้หลายมื้อแล้วจ้ะ บ่ได้เข้าป่า มันก็จะคิดถึงสักหน่อย ดอกใหญ่อยู่ ใหญ่ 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 เก็บเห็ดผู้เดียวก็เป็นอยู่เด้เนาะ ตกดอกใหญ่ๆ เลยค่ะ ใหญ่อีหลี มื้อนี้สิห่างๆ เนาะ แต่ว่าถ้าได้เข้าป่าแล้วก็มีความสุขเด้อค่ะเด้อ รู้สึกหายใจโล่ง เดินไปทางนั้นแหละ ทางเก่ามันก็จะดอกใหญ่ขึ้น เพราะว่าดอกเล็กๆ เราไม่เอาตอน เห็ดเซฟไม่มีเลยเหรอ วันนี้ดอกบ่หลายเด้อจ้ะ แต่ว่าเฮาก็อยากมาย่างออกกำลังกายซื่อๆ อยากมาเห็นป่านะคะ แต่ว่าก็มีคนมาอยู่เด้อจ้ะ เก็บเห็ด เก็บไปแค่ดอกสองดอกก่อนมื้อนี้ ดอกสองดอกค่ะ ก็ดอกใหญ่อยู่ ดอกใหญ่ๆ ฮอดป่านะ ป่า เวลาเครียดนี่ มาเก็บเห็ดนี่เซาเครียดเลยเด้อจ้ะ มันสิรู้สึกดีคัก ฮักป่าฮักเห็ดอีหลี เอ้ยเนาะ นะ อยู่พุ้นน่ะเอ ป่าเริ่มเขียวขึ้นอีกละ เพราะว่าฝนตกเนาะ โอ้ ป่าเขียวงามขึ้น ฝนตกเมื่อวาน เมื่อก่อน เบิ่งจ้ะ เห็ดทอมเป็ดเตอมอ เก็บได้เก็บดีจ้ะ เก็บจนว่ามันสิเบิด จนหิมะสิตกพุ้นละ ได้มาย่างเล่นก็มีความสุขได้จ้ะในป่านี่ อีหลี บ่ต้องไปช้อปปิ้ง ซื้อน้ำหอม เสียเงินซื้อน้ำหอมแต่กี้บักหลาย บัดนี้เข้าป่าแล้วติดป่าเด้บัดนี้ เข้าป่าแล้วก็อยากจะเข้าป่า เบิ่ง ป๊าด เบิ่งดอกนี่ ดำคักนะ ลึกน้ำแล้วก็ดำ ทอมเป็ดเดอมอ เห็ดแตรดำอีหลี ตอนนี้นี่ค่ำไวหนาวแล้ว อากาศก็เริ่มเย็นลงก็ค่ำเร็วนะคะ 4 โมงก็ค่ำแล้วบัดนี้ ดอกใหญ่อีหลีจ้ะ เปียก ตากกะสิโดนเติบมันเปียก เบิ่งดอกนี่ โอ้ย ดอกบักใหญ่เลยค่ะ สีคือใบไม้คัก แต่ว่าทากก็จะมีใช่ไหมเอ๋ ทากในเนี่ย ในเห็ดนะ ตอนนี้ จ้ะ เอาก็สิเก็บ มื้อนี้บ่ค่อยเว้าปานใด ดอกบักใหญ่เนาะ โอ้ ยังมีให้เก็บอยู่ตัวนี้ มันก็ยังมีอยู่ค่ะ แต่ว่าใบไม้หลายคัก อันนี้ก็ทาง นี่รอนางแบบไม่มาเก็บให้เลยค่ะ ดอกบักใหญ่เลย อ๋อ เออ มากับรถแล้วก็มาเดิน ไม่รู้ว่ามาเก็บเห็ด
ก็บอกมาติสเหมือนกันว่าฉันจะไปเดินกับเจียนะ ฉันไปด้วย
<laughs>
บอกฉันจะไปด้วยเหรอ
ไม่บอกความจริงใช่ไหม
บอกหมอ เดินในป่า
อ่ะ มันอยู่ถนนตรงนี้นะ มาทีไรก็ได้ตลอด เห็นตลอด เห็นไหม ดอกใหญ่อยู่นะ
มันเคยงอก มันก็งอก
เออ มันเคยเกิด มันก็เกิดนะตรงนี้นะ ไหนสิ ก้มเก็บเมื่อกี้ อู้
ไหน
จะเต็มถุงแล้วตัวนี้ <laughs> เห็นก้ม เห็นก้ม นี่จ้า ดอกบักใหญ่เลยค่ะ เบิ่ง ข้างขอนนี่ก็ใหญ่ โอ้ ได้น้ำดีเลย เห็ด ได้น้ำ ได้น้ำ ฝนตกชุ่มฉ่ำ ฉ่ำจริงๆ เลยค่ะ ชู อันนี้พ่อใหญ่ก็เดินเต็มตะกร้าค่ะ <laughs>
ก็ตัดตีนเรียบร้อยแล้วนะ
เออ
สะอาดเลยไปถึงบ้าน
สบายเลยใช่ไหม ตัดตีนไปด้วย